สบายดี พิสมัยเด้อ อยู่บ้านนาทาน
วานาทานวันนี้คือคือได้คือได้ออกมาพี่วันนี้มาเฮ็ดเวียกบ่สาว
โดย มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่
โอ้นางอันนี้นางนางนางสาวพิสมัยเด้อคุณผู้ชมเด้อน้องสาวเพิ่นนะฮะ
เอานามสกุลนำบ่
บ่บ่บ่ สวัสดีครับผมพบพอกันกับอีกพี่อีพี่หนึ่งครับผม เฮา ตอนนี้เฮาอยู่เมืองยมราชครับเฮานัดพบพอกันกับ ยูทูบเบอร์คนดังครับบ่าวเตียงคำ กับนางเอกช่องเพิ่นว่าซั่นว่า เดี๋ยวเฮาไปพบพ้อกันกับเพิ่นเลยแล้วกันฮะเพราะว่าเฮาตอนนี้เฮา มาฮอดเพิ่นแล้วฮอดมาถึงเพิ่นแล้วเนาะ โอ้แต่เสียงรถกับบีบจักสิบีบแต่ให้ยังเนาะ ไปครับ ไปพ้อกับกับเพิ่นเลยสบายดีว่าเตียงคำสบายดีทุกคนทุกคนครับ
สบายดีสบายดีซองบ่าวตั้ม channel เป็นจังไดมาจังไดจังมาฮอดพี
คือฮอด
โอ้
บ่ได้เห็นดนแล้ว บ่ได้เห็นกันดนแล้วจักเดือนแล้วนี่ ได้ยินแต่เสียง
ดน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 เห็นกันหลายเทื่อพี่น้องเอ้ย
ดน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 มาหาพอพอพอ
ดน ดนดนเห็นกันดุดุเพิ่นเนาะ
สิพอโต ว่าเตียงคำนี่เพิ่นลึกลับแฮงนะ
บ่ธรรมดาเนาะ
เออบ่ธรรมดาเธอสิพอโตพอพอเพิ่นนี่ ยากได้บัดนี้ฮะ
คนลอยเมียมันต้องไปแบบบ่ให้คนรู้
<laughs> ลอยรีว่ะ
ลอยเออ
บอกมุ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 กเนาะโอ้
มุกมุกมุก
นี่แหละครับคือ บ่าวตั้มมากะมีโอกาสได้มาพบพอกับบ่าวเตียงคำเนาะซึ่งเฮาบ่ค่อยได้มีเวลาลมกันนั่งลมกันจังซี่เนาะมาก็มีแต่เพิ่นไปเฮามาเพิ่นมาเฮาไป
บ่ค่อยบ่ค่อยเจอกัน
แม่น ครับมีโอกาสมื้อนี้เลิกงามยามดี
เพิ่นขึ้นไปฮอดนากาแต่บ่เตียงมา ยมราช
อืม
วันนี้แหละนัดเพิ่นลงมายมราชเกือบว่าสิไปมหาไซละ
<laughs> เกือบบ่ได้พอกันอีก เอ๊ะมื้อนี้เฮามีคนมาแนะนำพร้อมอีกคนหนึ่ง
แม่น
เป็นน้องสาวล่าอยู่เมือง
สาว
ยมราช
เจ้าเคยไปนาฮีบ่
นายเออนายเออนายฮี
เออเจ้าเคยไปแม่นบ่
เคย
น้องสาวผู้นั้นน่ะอยู่ทางผ่านไปนาฮีหั่นล่ะ
บอ
สาวบ้านนาทาน
สาวบ้านไหนก่อน
สาวบ้านนาทาน
สาวบ้านนาทานก้อนฮอตบ้านนาฮีพี่น้องเอ้ยบ้านนาฮีที่คลิปก้อนที่เราทำได้ไป ไปถ่ายทำเนาะกับบ่าวเตียงคำกับใครคนนึงก็
สาวแก้วตา
ตาแก้วตาขาดพาเลาะ ครับ
แล้วเคยเคยได้ยินบอกเพลงฝากฮักสาวนาฮี
เออเคย
แล้วแล้วสิเฮ็ดเพลงฝากฮักสาวนาทานนำอีก
บ่
เออ
โหรายการครับฝากติดฝากติดตามรับชมกันครับอีกคุณนายชิบดลซื้อเพลงว่า
ฝากฮักสาวนาทาน
ฝากฮักสาวนาทานป้าเปื่อยของ
เออ แล้วก็ลาแล้วสาวนาฮีเนี่ย
<laughs> โอ้สองเพลงรถเลยลาแล้วสาวนาฮีครับเอ่อ
เอา หลังจากอกหักจากสาวนาฮีมันบ่
เออไม่เลย
แล้วก็มาฝากฮักไว้กับสาวนาทาน
ไอ้ย่า
อืมประมาณนั้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ให้ท่านผู้ชมไปเบิ่ง
เดี๋ยวให้ผู้ชม
ว่าที่นางเอก
แม่นว่าที่นางเอก ฝากฮักสาวนาทานเอาไปเดี๋ยวไปเบิ่งนางเอกกัน
อ่ะเดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวอีก
สบายดี พิสมัยเด้อ อยู่บ้านนาทาน
วานาทานวันนี้คือคือได้คือได้ออกมาพี่วันนี้มาเฮ็ดเวียกบ่สาว
โดยมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่
โอ้นางอันนี้นางนางนางสาวพิสมัยเด้อคุณผู้ชมเด้อน้องสาวเพิ่นน่าฮัก
เอานามสกุลนำบ่
บ่บ่บ่เพิ่นอยู่บ้าน บ้านนาทานเนาะ
แม่น
บ้านนาทานก่อนฮอดบ้านนาฮีพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่นอืมวันนี้ เป็นจะได้ว่าคันสิให้เขาให้เข้ามาเป็นนักมิวสิกให้เนี่ยว่าจังไดเพลง ปากฮักสาวนาทานนี่
ได้ได้บ่มีปัญหาเลย
อ่าได้อีก ต้องซอก
ผู้ใดสิเป็นนางเอกบ่ตามบ่
พระเอกบ่ไว้นางเอก
เออ พระเอกนะ
พระเอกพระเอก
ค่อยค่อยสิติดต่อเอาบ่ตามมาเป็นพระเอก
บ่บ่บ่เป็นได้เอาจังสิ เอฟ ซี ได้ฝาก เอฟ ซี ผู้ใดหน้าตาดีๆคิดว่าเล่นเล่น
เอ็มวีคู่เนาะ
เล่นเอ่อ เอ็ม วี คู่เล่นกับสาวอันสาวพิสมัยได้นี่ให้ติดต่อมาทางบ่าวตามเด้อ
ค่าตัวเท่าไหร่ฟรี
คาโตน้องพิสมัยนี่โอ้ อันนั้นหลังบ้านอันนั้นหลังบ้าน
บ่ บ่พระเอกพระเอกนะ
พระเอกนั้นฟรีพระเอกมาฟรีเด้อ นี่ครับวันนี้ได้ดีใจได้พ่อกับน้องสาวล่า
ก็เดี๋ยวหมื่นหนึ่งสิบมาเป็น
น้องสาวล่าบ้านนาทานเนาะก่อนฮอดบ้านนาฮีดีใจวันนี้ได้มาถ่ายคลิปกับบ่าวเตียงคำกับนางเอกซองของบ่าวอ่าบ่าวเตียงคำ
หมื่นกีบ
น้องพิสมัย เป็นจะได้ให้ถามอีกแนวนะถามเรื่องลึกเบื้องตื้นแน่บัดนี้
ถามว่า
มีซู้มีแฟนหรอบ่
มีแต่อายให้แล้ว
อืม <laughs> ยังบ่มีโสดอยู่
โสดอยู่วัดมี Facebook Facebook ให้ติดตามอยู่บ่น้องสาวนี่
โดยมี
เอาเดี๋ยว ที่ขอ Facebook เพิ่นไว้ในอัน ที่ฝากไว้ท้ายคลิปเด้อ
บ่แม่นเจ้าของช่องอยากได้เอง
<laughs> บ่ได้บ่ได้ กะ เอ่อความหมาย
เลยเฮ็ด เลยว่าขอ เอฟ ซี มันจะ ผู้แอบด้วยดอก
เออ บ่แม่นความหมายว่าขั้นนั้น ขั้นนั้นละสิขอเฟซ เอฟ ซี ได้สิขออ่า ช่องทางติดตามกับน้องสาวให้ ทั้งทั้งอ่าเฟซเนาะ
โดย
เอ่อทางเฟซแล้วบ่ตามสิเอาไว้ถ่ายคลิปเนาะ ติด วันนี้ครับติดตามแล้ววันนี้คันผู้ เอฟ ซี อยากมาเล่นอยากมายามได้บัดนี้ มาในได้ใดบัดนี้
ก็มาได้โดยมาได้เลย
ผมมาเลยบ่
ร้านอยู่อั่นหน้าห้องการปกครองเมืองแถวข้างรุ่งอรุณแถวธนาคารก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
โอ
เออมาแวะกินข้าวกินน้ำได้เออยินดีต้อนรับเนาะ
้ เออมาพอ เออมาพอนางเอกมาพอนางเอกอยู่นี่เนาะว่าไดเนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นใจดีเลยเข้า
โดย
เออ
มาหานี่เพิ่นสิถามว่ากินหยังบ่อ้ายเอ้ยเป็นห่วงเป็นใยเฮาคือหยังนี่
<laughs>
เออ แล้วเฮาก็ตอบว่ากินเฝอ
นี่แหละครับคุณผู้ชม
อ่าแล้วก็ได้ไปนั่งท่าโลดแล้ว
ตอนนี้ นี่แหละเราก็อยู่กับน้องสาวคนนี้เลย กับ นี่แหละเพิ่นก็อยู่สองไอ้น้องเพิ่นนี่บ่าวเตียงคำเพิ่นอยู่นำกันนี่ครับคุณผู้ชม
บ่ได้อยู่นำกันนะกันมานั่ง
โอ้เพิ่นหากันมานั่งเออเพิ่นเป็นนางเอกสองบ่าวเตียงคำก้อนเนาะบัดนี้ บ่าวตั้มนี่สิ
จะเอาเป็นนางเอกตัวจริงของชีวิตเลย
เสียวนางเป็น ไม่ไหว เอาจังสันเลยวะ
เอาไปซะเลยแล้ว
เอาท่านผู้ชม งามบ่งามกะ ที่ชมมาให้แน่กะสิเป็นอันนี้วอวอแท้ได้ สิให้เป็นเป็นนางเอกมิวสิกอ่า
เพลงหยัง
เพลงของบ่าวตั้มเองเด้อเพลงบอกลากระทันหัน
โอ้
อืมสิเอาเจ้าน้องสาวนี่ควมไปไทย ไปกับบ่าวเตียงคำ
โอ้
เออคันเป็นไปได้เด้ พูดถึงความเป็นไปได้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรโทรโทรก่อนลมกับเมียก่อน
<laughs> เอาจากสันเนาะ วันนี้เอามีอย่างสิฝากบ่น้องสาวเอา
ฝากหาน
โดยก็มีแต่ว่าฝากร้านเนาะเออมากินข้าวก็แบบเลี้ยวอันมาแต่ท่าแขกก็เลี้ยวขวาขึ้นมาเลยทางชายแดนเวียดนามขึ้นมาก็ประมาณสองร้อยอันสองร้อยเมตรประมาณนี้
ร้อยเมตร
โดยขึ้น
อืม
สองร้อยเมตร
มาแล้วก็สิมีร้านน้อยๆก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะก็แวะสามารถแวะกินข้าวกินน้ำได้เนาะยินดีต้อนรับเด้อ
เอามีมีช่องทางใดติดต่อใดได้อีกบ่นอกจาก Facebook ติดตามเขาอยากติดตามเผื่อ เอฟ ซี อยากติดตาม
TikTok ก็มี
TikTok มีบ่
โดย
เอาโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวสิฝากไว้อยู่อันข้างลุ่มนี่เด้อ
เดี๋ยว เออโอเคโอเคบัดนี้ จะได้ก็ฝากติดตามน้องพิสมัยช่องทาง ช่องทางเดี๋ยว Facebook กับ TikTok เดี๋ยวเบาตามจี
ขึ้นให้น้องแด้
ขึ้นให้น้องอยู่ถ่ายคลิปเด้อ ผู้ชมอ่ะคลิปนี้ขอบคุณน้องพิสมัยหลายๆ
โอ้ไก่ได้เลยพอแล้วพอแล้ว
โอ้เข้าไปแล้วนะ
พอพอ ไป
มันได้ถ่ายแหละ
เก็บแล้ว
โอ้ยซ้ำ
แถวนี้ก็ได้เนี่ยแถวนี้ทาง
โอ้ทางในฝนฝนตกแน่ผมจัก
ฝนตก
โอ้กองมันคักเกินเลย
เออเก็บภาพนี้มีเก็บภาพตรงนี้กัน โอ้งามบ่
งามบ่พี่น้องเอ้ยงามบ่บ้านยังเกาะ
บ้านกวนพัน
บ้านกวนพันพี่น้อง แต่ภาพบรรยากาศภูเขา
เสียดายฝนตก
เออฝนตกก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน
ตอนนี้
หลายเทื่อบ่เตียงสิพาเข้าไป
อืมเดี๋ยวบ้านเตียงสิพานเข้าเข้าไปเล่นนั่นบ้านนั่นนี้เพราะว่าตอนนี้ฝนมันห้ำแล้วตอนนี้อ้าเมื่อกี้มาบ่มีฝนพี่น้องเลย คุณผู้ชมเมื่อกี้มาบ่มีฝนครับ ตอนนี้ว่าว่าฝน
พาไปหาสาวลาว
โอ้บุญบ่ฮอดเลย
ว่าสิพาไปจีบจักสิบคนนี่
คุณน่ะ มือละมือมือไปนาดีกับว่าสิบคนก็บ่เห็นจักคน
เขาดีปะมันเนาะ
เออ
เขาดีจากบ้าน เออเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิพาไปนั่น เดินมาหาจีบ
โอ้บ้านนาดีบ้านอันนั้นบ่
โอ้เดี๋ยวพาไปเที่ยวอยู่บ้านผมควายสาวงามไหม
อยู่ใส่
ผมควาย
คนควายอยู่ใส่อีก
เออเดี๋ยว
เอาละพี่น้องเอ้ย
ไปไปนัดไปนัดน้องสาวไปไว้ มีน้องสาวอีกนางเอกอยู่คนนี้แหงงามงามกว่า งามกว่านี้
เอฟ ซี สุผู้ใดสุคนเลยอย่าบอกให้ค่อยเด้อ อันเป็นเป็นทางผู้เตียงครับ <laughs> ที่พาค่อยไป เออ
ไปบ่เดี๋ยวค่อยพาไปที่นี่เลยเดี๋ยว เอารถไฟ
ไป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 อ่ะเดี๋ยวพี่น้องฝนตกเดี๋ยวจะได้เฮากะ ลงลงลงคลิปก่อนแป๊บนึง เอ้าพี่น้อง สุภูทุกคน คลิปนี้กับบ้าวตั้มจะได้เดินทางไปพร้อมกับบ้าวเตียงคำเนาะคนที่พาเขาบ้าวตั้มไปใส่ กะเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งอีพีหน้าครับว่าบ้าวเตียงคำสี่พาบ้าวตั้มไปใส่ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตั้มออนทัวร์ channel บ่าวตั้มแฟนเพจกับฝากช่องบ่าวเตียงคำไว้นะอีกแน่ครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยมื้อนี้ บ่าวตั้มกับบ่าวเตียงคำอำลาพาจากไปก่อนสบายดีสุขคนสวัสดีครับ